สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับกาแฟดริปค่ะ จากที่ตัวเองนะคะได้มีประสบการณ์ในการกินกาแฟดริปครั้งแรกก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ว่ากาแฟดริปคืออะไร แล้วก็มีวิธีการทำยังไง กาแฟดริปนะคะก็คือกาแฟที่ชงผ่านตัวกรองเนี่ยแหละ ก็จะมีทั้งแบบดริปสด แล้วก็จะมีทั้งแบบดริปสำเร็จรูป ซึ่งการดริปสำเร็จรูปนะคะก็คือที่เป็นแบบซองแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ตัวที่ดริปสดนะคะ เขาก็จะมีรสชาติ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมกว่าแบบซอง สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ ก็จะชอบการดริปสดมากกว่า และคนที่เป็นคอกาแฟจริงๆเนี่ย ก็คือเขาจะไม่ใส่อะไรเลยในกาแฟเวลาเขาดื่ม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เครื่องปรุง เพื่อที่เขาจะได้สัมผัสนะคะ รสชาติจริงๆของเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ รสชาติของเขาก็จะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์นะคะ จากที่อุ่มได้อ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นสายพันธุ์เอธิโอเปียค่ะ เขาจะมีรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ของโคลัมเบียนะคะ ก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับแอปเปิลเลย ส่วนกาแฟไทยนะคะ เขาก็จะมีรสชาติคล้ายๆกับผลไม้เมืองร้อน ถ้าเป็นทางสายพันธุ์บราซิลค่ะ อันนี้จะมีรสชาติเหมือนกับช็อกโกแลตเลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการดริปกาแฟสดค่ะ ว่าต้องทำยังไง มีขั้นตอนแบบไหน อันนี้คืออุ่มไปกินจากที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้ เดี๋ยวอุ่มพาไปดูนะคะ ว่ามันทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ตัวแรกที่จำเป็นต้องมีมากๆนะคะ คือสิ่งนี้เลยค่ะ เรียกว่า Coffee Grinder ค่ะ ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับบดกาแฟนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวของส่วนลิ้นชักที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เพื่อให้กาแฟที่เราบดแล้วนะคะ ลงลงมาอยู่ในลิ้นชักนี้ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะ คือ Drip Kettle ค่ะ ตัวกาดริปลักษณะของเขาเนี่ยมีผลต่อการชงกาแฟนะคะ ถ้าใครที่มือหนักก็เลือกตัวที่ปากเล็กๆหน่อยนะคะ เวลาเทน้ำจะได้ไม่ออกมาเยอะเกินไป วิธีการค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเทเมล็ดกาแฟลงไปในเครื่องบดค่ะ ซึ่งทางร้านจะเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราพยายามนะคะ หมุนนะคะ ตัวเครื่องนี้เพื่อที่เขาจะบดเมล็ดกาแฟค่ะ เมล็ดกาแฟก็จะถูกบดนะคะ ลงไปอยู่ในลิ้นชักข้างล่าง หลังจากนั้นนำเมล็ดกาแฟที่บดแล้วใส่ลงไปใน dripper ซึ่ง dripper ที่ใช้ตัวนี้เป็นสแตนเลสจึงไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษกรองค่ะ เทน้ำลงไปนะคะ ค่อยๆพรม ซึ่งตรงนี้จะใช้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบหก องศา กาแฟก็จะค่อยๆหยดลงมาพักไว้ที่โถรองดริปนะคะ น้ำร้อนค่ะ ควันขึ้นเลย และตัวกาแฟที่เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ รสชาติดีมากนะคะ เป็นรสชาติที่ละมุนนุ่มลิ้น แล้วก็ได้สัมผัสของรสชาติกาแฟจริงๆค่ะ อีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะของทางร้านก็คือพิซซ่าหน้าทุเรียนค่ะ เหยาะกะทิลงไปนะคะ ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถเข้ากันได้อย่างดีระหว่างตัวของขนมปังแล้วก็ทุเรียนอร่อยมากๆค่ะ ต้องไปลองกันนะคะ